สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sek Food นะคะ วันนี้ค่ะแอดก็จะชวนเพื่อนๆทำวุ้นกะทิน้ำอ้อยสดกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ หอมหวานเย็นชื่นใจกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะใช้น้ำอ้อยสดค่ะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ หรือว่าประมาณ สามถ้วยค่ะ น้ำอ้อยสดก็สามารถซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ ตามด้วยผงวุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง คนให้วุ้นนะคะละลายให้ทั่วค่ะ แล้วพักทิ้งไว้ สิบ นาที จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำวุ้นกะทิค่ะ เราใช้กะทิอยู่ที่ ห้าร้อยมิลลิลิตร หรือประมาณ สองถ้วยนะคะ ตามด้วยผงวุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะพักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ แล้วเราก็นำวุ้นน้ำอ้อยสดค่ะ มาตั้งไฟต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดค่ะ โดยใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ อันนี้นะคะก็เดือดประมาณนี้แล้วเราก็จะตักฟองออกบ้างค่ะ ต้มจนกว่าผงวุ้นนะคะละลายจนไม่เป็นเม็ดทรายเลยค่ะ เดี๋ยวแอดก็จะเพิ่มน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อนๆลองชิมดูก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำอ้อยแต่ละร้านแต่ละพื้นที่ความหวานจะไม่เท่ากันค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปใส่พิมพ์กันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะใช้เป็นถ้วยจีบขนาดหนึ่งออนซ์ค่ะ เราก็จะใส่ประมาณเศษสามส่วนสี่ของถ้วย หรือว่าประมาณครึ่งถ้วยนะคะ ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักวุ้นให้เซ็ตตัวค่ะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นเราก็นำวุ้นกะทิมาตั้งไฟต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดค่ะ โดยใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ค่ะ เมื่อผงวุ้นละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป เก้าสิบ กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา คนให้เกลือและน้ำตาลละลายให้หมดค่ะ แล้วเราก็นำวุ้นกะทิค่ะมาใส่ในพิมพ์ของเราเลยค่ะ เราก็จะใส่ให้เต็มพิมพ์ของเราเลยนะคะ เวลาเราซื้อน้ำอ้อยมาจากตลาดนะคะ เราก็ลองชิมดูก่อน ถ้าเกิดว่าหวานน้อย เราค่อยเติมน้ำตาลลงไปค่ะ แล้วเราก็นำไม้จิ้มฟันค่ะ มาจิ้มให้ฟองแตกค่ะ จากนั้นก็พักทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะวุ้นของเราก็เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ นำไปแช่ตู้เย็นไว้ทานเย็นๆชื่นใจนะคะ เดี๋ยวเราก็ให้ดูเนื้อวุ้นของเราค่ะ สูตรนี้นะคะวุ้นจะไม่คายน้ำค่ะ แล้วก็วุ้นจะไม่แข็งจนเกินไปและไม่อ่อนจนเกินไปค่ะ หน้าตาวุ้นของเราก็ประมาณนี้ค่ะ หอมหวานเย็นชื่นใจกันนะคะ ก็ลองมาทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ